สวัสดีครับ วันอาทิตย์วันนี้ก็ผม วิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ ซักผ้าครับ แล้วหลังจากนั้นก็ มาดู เรื่อง Crowd Sharing นะครับ ก็ดูเรื่องเรื่องระบบต่างๆพอสมควร นะครับ ผมเข้าใจดีว่าเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนใหม่เรื่อง Crowd Sharing ก็จะเป็นประมาณว่า สมัคร สมัครใช้แอปยังไง เปิดกระเป๋ายังไง แล้วก็เปิดกระเป๋าแล้วเนี่ย เมื่อมีเหรียญ Ethereum เข้าไปในระบบแล้วจะ approve แล้วเนี่ยทำยังไง อาจมีปัญหาบางคนมีปัญหาครับ เพราะแตะไปไม่ถูกบ้างหาที่ไปต่อไม่ได้ พื้นฐานทักษะเหล่านี้ครับมัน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 อาจจะต้องจับมือเรียนรู้แล้วก็ คุยกับ ผู้แนะนำของเราจะดีกว่านะครับในช่วงต้นเพราะบางคนก็ไม่ไม่แม่นไอทีมีมือถือ iPhone แต่ว่าแตะ ทำงานยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น คิดว่าเบื้องต้นก็ ใจเย็นนะครับคือเอาเป็นว่าให้กับ ผู้แนะนำของท่าน จับมือทำเลยครับ คือมันมันพอเรารู้วิธีปุ๊บเนี่ยมันก็จะง่ายมากเลยครับ เพราะ Crowd Sharing เป็นธุรกิจธุรกิจเดียวในโลกที่ใช้แค่มือถือและเปิดแอป กับเปิดแอปเพื่อเปิดกระเป๋า Trust Wallet ไว้ แล้วก็ทำงานผ่านระบบ Trust e-wallet ตัวนั้นตัวเดียวในมือถือของของคุณ มันทำให้ง่ายนะครับง่ายง่ายนะครับเมื่อเราเรารู้วิธีขั้นตอนแรกก็ ทำได้เลยนะครับเป็นการลงทุนง่ายๆครับ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเลยครับเรามีเพื่อนที่รู้จักนักลงทุนที่อยากจะร่วมลงทุนเราก็ชวนเขามาเรียนรู้ นะครับ กำไรเม็ดเงินทั้งหลายก็อยู่ในระบบนี้ครับแบ่งปันการจ่ายกันอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่เฉพาะใน ประเทศไทยแต่มันเป็นทั่วโลก นะครับมาศึกษาดีๆนะครับ Crowd Sharing เป็นโอกาสดีของทุกๆคนเลยครับผมคิดว่า อยู่ที่ไหนก็ทำได้นะครับ แม้ว่าผมจะมีงานสวนที่บ้านด้วยก็ยังมีเวลาครับ เดี๋ยวถ้ามีคำถามต่างๆก็คุยกับผู้แนะนำ หรือคุยกับผมก็ได้ครับเอาละ วันนี้พบกันคลิปแค่นี้นะครับพบกันคลิปหน้าอย่าลืมพบ Crowd Sharing ฝากติดตามในเพจด้วยนะครับเพจ Crowd Sharing World นะครับเซิร์ชเข้าไป ในเฟซก็จะเจอเพจผมติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ